สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ การ on tour ของเราช่วงเช้านะคะ มาดูกันนะคะแม่ๆว่าจะหมานหรือเปล่านะคะ นะคะ นะคะ โอ้เจอกล้วยเจอกล้วยหวานๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้าคุณยายนะคะ ที่ป้อนกล้วยให้กับเจ๊อ้วนของเรานะคะ อันนี้ก็ซอยแรกเลยนะคะ ที่เรามา on tour ช่วงเช้านะคะอู้ยข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลย ขอบคุณครับนะคะ ได้กินกล้วยได้กินข้าวเหนียวนะคะ คุณน้าบอกว่าอยากพาเจ้าตัวเล็กลอดท้องช้างนะคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ว่าแม่น้อง
แม่ขวานอ้อยของเราก็เป็นแผนกขายวัตถุมงคลนะคะแม่ๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องของเรา มีอะไรบ้างนะคะ
มา
นะคะ เป็นกล่องวัตถุมงคลของเราก็มีหลายอย่างนะคะแม่ๆนี่นะคะ แม่ๆท่านใดสนใจมีลูกช้างมีแหวนขนหางช้างนะคะ
มามามาเร็ว
นี่ขนหางช้าง คุณยายท่านสนใจขนหางช้างนะคะแม่ๆในโลกช้างแม่ควานอ้อยจับให้ดูหน่อยโลกช้างนี่นะคะ นี่เป็นโลกช้างนะคะแม่ๆ นะคะ
บ่ เอาลูกว่าเมียรอดดิ คือบ่รอดจะเสีย ใจสั่งบ่ได้ย่าน
การลอดท้องช้างเราจะพาลอด3รอบนะคะแม่ๆใครลอดท้องเจ๊หมื่นของเราก็ต้องมีการแบบคานนะคะแม่ๆท้องอาจจะต่ำแต่ว่าความนิ่งนี้บอกคำหมื่นบอกได้เลยนะคะ คุณน้าไม่ต้องกลัวนะคะ ยืนนิ่งๆให้กับทุกท่านได้ลอดนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าเลยนะคะแม่ๆที่เราเข้ามา on tour นะคะ ตอนนี้คุณยายก็สนใจที่เป็นแหวนขนหางของคำหมื่นนะคะ คุณยายได้แล้วนะคะขนหางช้างนะคะ
อันนี้พักนี่เท่าไหร่
นี่ค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะ
คุณยายบอกว่าได้ยินมาว่าขนหางช้างเป็นของดีนะคะแม่ๆเขาเชื่อกันว่าขนหางช้างใช้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะแม่ๆกันมนต์ใสมนต์ดำนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเป็น แหวนงาช้างนะคะแม่ๆเป็นวงเงินแท้นะคะเป็นแหวนงาช้างข้างในเป็นสอดขนหางช้างได้ทั้งหางได้ทั้งงาในวงเดียวกันนะคะแม่ๆนี่นะคะอันนี้คือแหวนงาหางนะคะวงเงินนะคะ แล้วก็จะเป็น ทั้งหางทั้งงานะคะแม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือลกช้างนะคะมีลกช้าง มีหลายอย่างนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดสนใจก็สามารถ add ไลน์นะคะหาขวัญตรงได้เลยนะคะให้แม่ บรรยากาศในหมู่บ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ คำหมื่นของเราเองก็จะมีการบริการแบบนี้นะคะแม่ๆหลายๆท่านนะคะอาจจะบอกว่าการมา on tour มาพาช้างมาลำบากนะคะก็สามารถรับชมคลิปของเราได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละวันคำหมื่นมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะก็จะเดินสายกินแบบนี้นะคะจะมีบริการให้ทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านลอดท้องช้างแค่นั้นนะคะนอกนั้นก็ เดินสายกินอย่างเดียวนะคะ เจอรถกับข้าวคำหมื่นบอกมีผลไม้ไหมนะ นะคะ คำหมื่นบอกว่าไม่มีผลไม้เลยมีแต่ไก่ย่างนะคะ วันนี้เจ๊อ้วนของเรามาเป็นขวัญใจเด็กๆนะคะแม่ๆโอ้ เด็กนักเรียนเยอะมากนะคะ ดูนะคะใครจะทำอะไรก็ช่างนะคะ คุณครูให้คะแนนด้วยนะคะให้คะแนนพี่เขียวนะคะเพราะว่าตอบแทนที่มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ โอ้ขวัญใจประชาชนจริงๆนะคะแม่ๆนางงามของเราวันนี้ก็รักเด็กๆนะคะ
จากตัวเมียหอมเนี่ย
โอ้พี่เขียวมาอีกแล้วนะคะคุณครูเองก็ดีใจนะคะที่มายืนให้เด็กๆของคุณครูได้ดูนะคะ นี่กราบขอบพระคุณคุณครูนะคะที่เอ็นดูเจอ้วน เด็กๆก็ดีใจนะคะแม่ๆที่ได้สัมผัสและจับคำหมื่นนะคะ โอ้จับงาจับงาคำหมื่น นี่ bye bye คำหมื่นบอก bye bye นี่นะคะ คุณครูก็ใจดีนะคะแม่ๆ หลังจากที่ให้ความสุขกับเด็กๆนะคะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อนะคะแม่ๆก็คือการ on tour ในหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือเป็นหมู่บ้านที่2แล้ว หมู่บ้านแรกผ่านไปก็เงียบเหงามากนะคะ ว่าจะได้กินข้าววัดซะหน่อยนะคะ อดเลยคำหมื่นวันนี้นะคะ ตอนนี้น้องไผ่เองก็ยังไม่ได้สักคะแนนเลยนะคะ ผ่านไปแล้ว1หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านที่2นะคะ มาลุ้นด้วยกันว่า จะได้คะแนนค่ากับข้าวหรือเปล่านะคะ วันนี้สมาชิกของเราก็อยู่ครบนะคะ แม่ควานอ้อยพี่ควานบุญชูนะคะ ผู้คนอาจจะไปทำงานกันหมดนะคะ แม่ๆก็เลยเงียบเหงา
ตอนนี้เดินรอบหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยพากันเหมือนมาดื่มน้ำในวัดนะครับ ดื่มน้ำเสร็จก็คงจะ ออกไปพักผ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนแดดเริ่มออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็9 โมงนะครับ ในเวลาพักผ่อนนะครับ แต่ก็ให้ดื่มน้ำออกจาก หมู่บ้านไปก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้ไปดื่มน้ำในสระในอะไรเนาะบางทีที่พักเราอาจจะ ไม่ได้มีน้ำประปานะครับ อันนี้เราก็เลยให้ดื่มน้ำไปจากตรงนี้เลยนะครับ วันนี้บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ แต่ก็แดดร้อนๆแบบนี้เหมือนจะมีฝนมาอีกนะครับ สายยางก็สั้นๆนะครับ เอาอีกก้อนก็เหมือนหิวน้ำมัน ตอนนี้เติมน้ำมันอยู่ครับ น้ำมันหมดครับ ไปต่อไม่ได้ต้องเติมน้ำมัน
หิวน้ำอย่างแรงอ่ะ
สงสัยจะหิวน้ำมากๆเลยนะครับ ว่าข้าวเหนียวก็มีแต่ปั้นใหญ่ๆด้วยนะครับ ได้กินเยอะอยู่นะครับข้าวเหนียว
คนไม่มา
แต่ว่าคนไม่มานครับ สู้กันต่อไปครับ ไม่รู้ว่าจะสู้กันไปถึงไหนนะครับ แต่ต้องรอดูไปก่อนว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ สำหรับเส้นทางของเรา บางทีเราอาจจะเปลี่ยนแผนไปเส้นทางใหม่นะครับ เส้นทางนี้อาจจะมีช้างมาบ่อยนะครับ อาจจะทำให้ผู้คนที่เห็นช้างก็เฉยๆนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับ รอดูว่าเราจะไปทิศทางไหน แล้วก็ไปจะอยู่ในพื้นที่ไหนครับ ก็รอติดตามครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ พังคำหมื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ